วันนี้จะมาเปิดกล่องเจ้าตัวนี้ครับ เป็นเจ้า dinosaur วิ่งเล่นลูกบอลโอ้โหมันมีหลากหลายหน้าเลยนะครับ เราจะได้หน้าแบบไหนเราต้องมาลุ้นกันนะมันมีหลายแบบเห็นไหม โอ้ได้เป็นตัว dinosaur เขาสามเขาไทเซอราท็อปนั่นเองครับ เปิดซิตรงนี้ ตอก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  ตอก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  โอเคประมาณนี้ ไปตัวนี้อะไรกระรอก ใช่ไหม กระรอก รีพึ่งคราววัว เอา แล้วก็ตัวนี้ครับ dinosaur แบรคิโอซอรัส คิงคอง บัฟฟาโล ตัวนี้ก็บัฟฟาโล แข่งกันมา แข่งกัน เร็วกันใครเร็วกัน สูสีกันนะครับ ตัวนี้ปลาฉลามหุ่นยนต์ โทโท โอเคแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย